สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ทิศทางทองคำส่งท้ายปี 2568 ครับ 2568 ลองจินตนาการดูนะครับ อีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ปี 2569 2569 กันแล้ว ตามธรรมเนียมปกติ ช่วงเวลานี้ควรจะเป็นเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง เป็นเวลาที่ราคาทองมักจะยืนสวยๆ เป็นของขวัญปีใหม่ให้ชื่นใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา กลับกลายเป็น ฝันร้าย ของใครหลายคนครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในช่วงเวลาเพียงแค่ 2 วันสุดท้ายของปี เงินในกระเป๋าของนักลงทุนทองคำไทย หายวับไปกับตา ถึง 1,500 บาทต่อบาททองคำ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด จากราคาที่กำลังทำจุดสูงสุด จู่ๆ ทองคำแท่งบ้านเราก็ถูกเทขายอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ วันที่ 30 ธันวาคม ราคาเปิดตลาดร่วงลงทันที 1,300 บาท สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วตลาดเยาวราช และต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ วันส่งท้ายปีเก่า ราคาก็ยังปรับลดลงอีก คำถามที่ถาโถมเข้ามาหาผมตอนนี้คือ เกิดอะไรขึ้น ตลาดทองคำจบคุรุแล้วหรือยัง หรือนี่คือสัญญาณเตือนภัยฟองสบู่แตกก่อนเริ่มปีใหม่ ถ้าคุณกำลังกำทองอยู่ในมือ แล้วรู้สึกหวั่นไหว หรือถ้าคุณกำลังกำเงินสด แล้วลังเลว่าจะช้อนซื้อดีไหม ห้ามกดข้ามคลิปนี้เด็ดขาดครับ เพราะสิ่งที่คุณเห็นว่าราคาร่วงหนัก อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา ที่ซ่อนโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเอาไว้ก็ได้ ในคลิปนี้เราจะมาผ่าความจริงกันครับว่าทำไมทองโลกบวกแรงเกือบ 60% แต่ทองไทยกลับโดนทุบ และทำไมผมถึงกล้าบอกว่า ปีหน้าเราอาจจะได้เห็นทองคำแตะ 76,000 บาท อย่าเพิ่งเชื่อผม จนกว่าคุณจะฟังข้อมูลชุดนี้จบครับ ในช่วงต่อไป เราจะไปดูตัวเลขกันชัดๆ ว่าราคาปิดตลาดวันนี้ มันน่ากลัวจริงไหม หรือเป็นแค่การพักฐาน มาดูกันที่ตัวเลขจริง ที่ทำให้หลายคนถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้กันครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ วันที่ 30 ธันวาคม ถือเป็นวันที่ตลาดทองคำไทย เผชิญกับแรงเทขายที่รุนแรงที่สุดวันหนึ่งในรอบปีครับ ทันทีที่ตลาดเปิด ราคาดิ่งลงไปถึง 1,300 บาท ต่อบาททองคำ เหมือนลิฟต์ขาดสลิงทำเอานักลงทุนหน้าใหม่ถึงกับขวัญเสีย และสำหรับวันนี้ วันที่ 31 ธันวาคม วันสุดท้ายของปี แม้คลื่นลมจะเริ่มสงบลง แต่พายุก็ยังไม่ผ่านพ้นไปซะทีเดียวครับ ข้อมูลล่าสุด จากสมาคมค้าทองคำปิดตลาดวันนี้ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ ฟังชัดๆนะครับ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อคืนอยู่ที่ 64,850 บาท และขายออกที่ 64,950 บาท ส่วนใครที่ถือทองรูปพร ราคาขายออกวันนี้อยู่ที่ 65,750 บาท ครับ เมื่อเรานำตัวเลขของเมื่อวานและวันนี้มารวมกัน เท่ากับว่าภายในเวลาแค่ 48 ชั่วโมง ราคาทองคำไทยหายวับไปกว่า 1,550 บาท จากจุดสูงสุด ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ เงินหมื่นหายไปในพริบตา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมอยากให้สังเกตอะไรบางอย่าง เมื่อวานลงไป 1,300 แต่วันนี้ลงต่ออีกแค่ 250 บาท คุณเห็นอะไรไหมครับ แรงเทขายที่เคยเกรี้ยวกราด มันเริ่มจะแผ่วลง อย่างเห็นได้ชัด หรือนี่จะเป็นสัญญาณว่า จุดต่ำสุดได้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับตลาดโลกกันครับ ว่าทำไมเมืองนอกเขาบวกกันโครมๆ แต่ทำไมบ้านเราถึงแดงเถือกขนาดนี้ครับ ทีนี้ ลองมาเปิดหน้าต่างดูโลกกว้างกันบ้างครับ ข้อมูลตรงนี้สำคัญมาก เพราะมันคือ ความย้อนแย้ง ที่ทำให้หลายคนงง ในขณะที่เรากำลังนั่งเครียดกับราคาทองไทยที่ร่วงเอาๆทราบไหมครับว่า ตลาดโลกเขากำลังจุดพลุฉลองกันอยู่ ล่าสุด ราคาทองคำ spot gold ในตลาดโลก ยืนตระหง่านอยู่ที่ระดับ 4,328 ถึง 4,330 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ ถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปี ปี 2568 2568 ถือเป็นปีทองฝังเพชรของตลาดโลกจริง ๆ เพราะราคาทะยานขึ้นมาแล้วกว่า 66%นี่คือสถิติที่น่าขนลุกมากครับ ถ้าเป็นภาวะปกติ เมื่อทองโลกบินสูงขนาดนี้ ทองไทยควรจะพุ่งทะลุเพดานไปแล้วใช่ไหมครับ แต่นี่กลับกลายเป็นหนังคนละม้วน ทองโลกยืนแข็งแกร่งบนยอดเขา แต่ทองไทยกลับกำลังไหลลงสู่ตีนเขา คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ความมั่งคั่ง จากตลาดโลก ถึงเดินทางมาไม่ถึงกระเป๋าคนไทย หรือมี มือที่มองไม่เห็นกำลังกดราคาบ้านเราอยู่ คำตอบของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ตลาดทองคำครับ แต่อยู่ที่ตลาดเงิน และตัวการสำคัญที่ขโมยกำไรของคุณไป ก็คือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณนั่นเอง ในช่วงต่อไป เราจะไปลากคอ จำเลย ตัวจริงที่ทำให้ทองไทยร่วงครับ เฉลยเลยนะครับ มือที่มองไม่เห็น ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล แต่มันคือ ค่าเงินบาทของเรานี่เองครับ ในขณะที่เรากำลังเผลอ ค่าเงินบาทได้ซุ่มทำลายสถิติอย่างเงียบเชียบ ล่าสุดแข็งค่าขึ้นมาแตะระดับ 31.10 ถึง 31.12 บาทต่อดอลลาร์ คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่แค่การแข็งค่าธรรมดา แต่นี่คือระดับที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ 4 ปี หลายคนอาจจะสงสัยว่า บาทแข็งแล้วเกี่ยวอะไรกับทอง อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ ทองคำโลกซื้อขายกันด้วยเงินดอลลาร์ เมื่อทองโลกแพงขึ้น แต่พอเราจะแปลงมูลค่ากลับมาเป็นเงินไทย ในจังหวะที่เงินบาทตัวใหญ่ขึ้น หรือแข็งค่าขึ้น เราจะต้องใช้เงินบาทน้อยลงในการซื้อทองคำปริมาณเท่าเดิม พูดให้เห็นภาพคือ เงินบาทที่แข็งเป๊กขนาดนี้ เปรียบเสมือน สมอเรือขนาดยักษ์ ครับ แม้เรือทองคำโลก พยายามจะแล่นไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงแค่ไหน แต่พอเจอสมอที่หนักอึ้งอย่างค่าเงินบาทถ่วงเอาไว้ ท้ายที่สุดเรือก็แล่นไม่ออก แถมยังถูกดึงถอยหลังกลับมาอีกด้วย และนี่แหละครับคือสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้ราคาทองไทยหลุดโลก ในทางลบ สวนทางกับชาวบ้านเขา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความโชคร้ายมันไม่ได้มาแค่เรื่องเดียว ในช่วงต่อไป ผมจะพาไปดูสถานการณ์ที่เรียกว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อสองปัจจัยลบมาเจอกันพร้อมกัน มันเกิดอะไรขึ้นครับ ในวงการเทรดเดอร์ เราเรียกสถานการณ์โหดหินแบบนี้ว่าภาวะ โดนตบสองหน้า หรือ Double Negative ครับ ทำไมผมถึงเรียกว่าโดนตบสองหน้า โดยปกติแล้ว ธรรมชาติของทองคำกับค่าเงินบาทมักจะช่วยพยุงกันครับ คือถ้าทองโลกร่วง เงินบาทมักจะอ่อนค่าลงมาช่วยรับราคาไว้ไม่ให้เจ็บหนัก แต่เหตุการณ์ส่งท้ายปีนี้ มันผิดธรรมชาติไปหมดครับ หน้าแรกที่โดนตบคือตลาดโลกครับ ช่วงสิ้นปีแบบนี้ กองทุนใหญ่ ๆ เขาต้อง ขายทำกำไร profit taking เพื่อปิดงบสวยๆ ทำให้ราคาทองโลกที่สูงเสียดฟ้า มีการย่อตัวลงมาบ้างตามเทคนิค หน้าที่ 2 ที่โดนตบซ้ำ คือค่าเงินบาทที่ดันแข็งค่าสวนทางขึ้นมาอย่างรุนแรง เหมือนกับราดน้ำมันลงบนกองไฟ ผลลัพธ์คืออะไรครับ สมการง่ายๆ ที่เจ็บปวดคือ ราคาโลกย่อ บวกกับบาทแข็งโปก เท่ากับทองไทยร่วงยับ ครับ เหมือนคนกำลังเดินลงบันได ทองโลกลง แล้วโดนคนข้างหลังถีบส่ง บาทแข็ง ผลก็คือกลิ้งตกบันไดลงมาเจ็บหนักอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ แต่นอกจากปัจจัยตลาดแล้ว ยังมีผู้คุมกฎของบ้านเรา ที่กำลังจับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ทำให้บาทแข็งขนาดนี้ ในช่วงต่อไป เราจะไปดูกันครับว่าแบงก์ชาติกำลังคิดอะไรอยู่ และทำไมเขาถึงไม่ยอมให้บาทอ่อน อีกปัจจัยสำคัญที่เรามองข้ามไม่ได้ คือท่าทีของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติครับ ต้องยอมรับนะครับว่า ตลาดค้าทองคำในบ้านเราเติบโตจนมีขนาดใหญ่มาก โดยเฉพาะการเทรดทองออนไลน์ที่มีมูลค่าหมุนเวียนมหาศาล จนเริ่มส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพค่าเงินบาท โดยตรง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาคนไทยแห่ซื้อทองนอกพร้อมๆกัน เงินบาทจะไหลออกทำให้บาทอ่อน แต่เวลาคนไทยแห่ขายทองเอากำไร เงินดอลลาร์จะไหลเข้าทำให้บาทแข็ง ความผันผวนตรงนี้แหละครับที่แบงก์ชาติเขากังวล ล่าสุด มีกระแสข่าวว่าแบงก์ชาติกำลังหารือมาตรการควบคุมธุรกรรมทองคำออนไลน์ เพื่อไม่ให้การเก็งกำไรทองคำมากระทบภาคการส่งออก และระบบเศรษฐกิจรวม ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ค่าเงินบาทของเรามีแนวโน้ม แข็งค่า หรืออย่างน้อยก็ไม่ยอมอ่อนค่าง่ายๆ เพื่อพยุงเสถียรภาพไว้ ผลที่ตามมาคือ คนถือทองคำแท่งอย่างเราๆท่านๆ ก็ต้องรับสภาพ บาทแข็งกดราคาทองไปโดยปริยาย เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกแบบนี้ สิ่งที่ตามมาคือ ความกลัว ครับ และความกลัวนี่แหละ ที่อันตรายกว่าราคาทองลงเสียอีก ในช่วงต่อไป เราจะไปดูสภาพจิตใจของนักลงทุนในตลาดตอนนี้กันครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ความกลัว เข้าครอบงำ คุณผู้ฟังครับ ในโลกการลงทุน มีคำกล่าวว่า ความกลัว แพร่กระจายเร็วกว่าไฟไหม้ป่า และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดทองคำบ้านเราช่วง2วันนี้ครับ ลองนึกภาพนะครับ เราทำงานเหนื่อยมาทั้งปี กะว่าจะเก็บทองไว้ชื่นชมตอนปีใหม่ แต่พอเห็นกราฟดิ่งเหว ตัวเลขสีแดงโชหรา จิตใจมันก็เริ่มแกว่ง ใช่ไหมครับ ความรู้สึกที่ว่า ถ้าไม่ขายตอนนี้ เดี๋ยวจะขาดทุนหนักกว่าเดิม หรือขายทิ้งไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันเริ่มทำงาน และนี่แหละครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Panic Sell Panic Sell หรือการเทขายด้วยความตื่นตระหนก ตามร้านทองย่านเยาวราช หรือแม้แต่ในแอปพลิเคชันเทรดทอง เราเห็นแรงขายจากรายย่อยไหลออกมาไม่หยุด เพราะไม่มีใครอยากถือของร้อนข้ามปี แต่ผมอยากให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วถอยออกมามองภาพกว้างสักนิดครับ การที่คุณขายทองทิ้งในวันที่ราคาร่วงหนักที่สุด มันคือการแก้ปัญหา หรือเป็นการซ้ำเติม ตัวเองกันแน่ เพราะประวัติศาสตร์ได้สอนบทเรียนราคาแพงให้เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ว่าคนที่รวยจากทองคำไม่ใช่คนที่วิ่งหนีในวันที่ฝนตก แต่คือคนที่กล้ากางร่มรอในวันที่พายุเข้า เดี๋ยวช่วงหน้า ผมจะพาไปเปิดปฏิทินย้อนหลัง ดูสถิติเก่าๆกันครับ ว่าเหตุการณ์ทองร่วงก่อนปีใหม่ แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นไหม และหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยเสมอครับ และถ้าเราลองเปิดกราฟย้อนหลังดู จะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน 2 วันนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ เลยจำไว้นะครับว่า ตลอดปี 2568 2568 ที่ผ่านมา ทองคำวิ่งขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งเกือบ 66%เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่สปีดหนีคู่แข่งมาตลอดทาง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่เขาจะวิ่งรวดเดียวโดยไม่หยุดพักจิบน้ำ ในวงการเทคนิคเราเรียกสิ่งนี้ว่า healthy correction หรือการย่อตัวเพื่อไปต่ออย่างแข็งแรง ครับ ลองย้อนไปดูช่วงปีเก่าๆ เวลาที่ทองทำนิวไฮแรงๆ มักจะตามมาด้วยแรงเทขายทำกำไรในช่วงสิ้นปีเสมอ เพื่อปรับต้นทุนของรายใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มรอบใหม่ในปีถัดไป ดังนั้น การที่ราคาหายไป 1,500 บาท เทียบกับกำไรที่ขึ้นมาหลายหมื่นบาทตลอดทั้งปี ถือว่าเป็นเรื่อง จิ๊บจ๊อย มากครับ ถ้ามองในภาพใหญ่ มันคือการสะบัดเม่า หรือเคยหย่าให้นักลงทุน ระยะสั้นหลุดออกจากตลาด เพื่อให้รถเบาขึ้นก่อนจะวิ่งขึ้นเขาชันอีกครั้ง และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะถ้าคุณมองว่านี่คือวิกฤต คุณจะขาย แต่ถ้าคุณมองว่านี่คือ การเติมน้ำมันของเครื่องบิน มุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปทันที ในช่วงต่อไป ผมมีภาพเปรียบเทียบที่จะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ปีหน้า เครื่องบินลำนี้จะบินไปสูงแค่ไหนครับ ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วจินตนาการภาพนี้ตามผมนะครับ เปรียบตลาดทองคำปี 2568 ที่ผ่านมา เหมือนกับเครื่องบินเจ็ตลำใหญ่ ที่บินไต่ระดับความสูงมาตลอดทั้งปี บินฝ่าเมฆฝ่าพายุ จนเครื่องเริ่มร้อนและเชื้อเพลิงเริ่มพร่อง การที่ราคาร่วงลงมาแรงๆ ในช่วง 2 วันนี้ มันไม่ใช่สัญญาณว่าเครื่องบินกำลังจะตก หรือเครื่องยนต์ระเบิดหรอกครับ แต่มันคือการลดระดับเพดานบิน เพื่อลงมา เติมน้ำมัน ครับ น้ำมันในที่นี้คืออะไร คือแรงซื้อระลอกใหม่จากคนที่ตกรถรอบที่แล้ว คือเงินสดของคนที่รอจังหวะของถูก และคือสภาพคล่องที่จะมาช่วยดันราคาให้ไปต่อ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเครื่องบินเอาแต่บินขึ้นขึ้นขึ้นโดยไม่ยอมย่อตัวลงมาพักเลย มันจะไม่มีแรงส่งพอที่จะพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายที่สูงกว่าเดิมได้ ดังนั้น การปรับฐานครั้งนี้จึงเป็นเรื่องจำเป็นครับ ใครที่กระโดดร่มหนีไปก่อนเพราะความกลัว ก็อาจจะพลาดเที่ยวบินที่สำคัญที่สุด เพราะทันทีที่นาฬิกาบอกเวลาเข้าสู่วันที่ 1 มกราคม เครื่องบินลำนี้จะเริ่ม เชิดหัวขึ้น อีกครั้ง แล้ววันพรุ่งนี้ วันแรกของปี 2569 ทิศทางลมจะเป็นอย่างไร เราจะเห็นกราฟสีเขียวรับปีใหม่เลยไหม ช่วงหน้ามีคำตอบครับ เอาล่ะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ วันที่ 1 มกราคม 2569 2569 เราจะเจอกับอะไร แม้ว่าตามปกติแล้ว สมาคมค้าทองคำและร้านทองตู้แดง ส่วนใหญ่จะปิดทำการในวันปีใหม่ แต่ตลาดออนไลน์และตลาดโลกไม่ได้หยุดหมุนนะครับ จากการวิเคราะห์กราฟและสัญญาณทางเทคนิค ผมกล้าฟันธงตรงนี้เลยว่า เลือดจะหยุดไหล ครับ แรงเทขายมหาศาลที่เราเห็นในช่วง 2 วันมานี้ จะเริ่มเบาบางลง เพราะคนที่อยากขายหนีตาย ได้ขายไปหมดแล้วตั้งแต่วันนี้ ส่วนคนที่ยังถืออยู่ คือคนที่ใจนิ่ง พอ ดังนั้น แนวโน้มของวันพรุ่งนี้ เราน่าจะได้เห็นกราฟลักษณะ Sideway up Sideway up หรือการแกว่งตัวออกข้างแล้วค่อยๆ ขยับขึ้นทีละนิดครับ เป็นสัญญาณของการฟื้นตัวทางเทคนิค Technical Rebound เปรียบเหมือนคนที่เพิ่งหายไข้ครับ อาจจะยังไม่ได้ลุกขึ้นมาวิ่งปรูดปราดทันที แต่หน้าตาเริ่มสดใสขึ้น เริ่มทานข้าวได้ และพร้อมที่จะกลับมาแข็งแรง นี่คือจังหวะที่ตลาดกำลังส่งสัญญาณว่าจุดต่ำสุดระยะสั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว และประตูกำลังจะเปิดต้อนรับเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมมาก และเป้าหมายที่ว่านั้น ไม่ใช่แค่การกลับไปที่เดิมนะครับ แต่สถาบันระดับโลกอย่าง J.P. Morgan เขาปักธงไว้ไกลจนคุณอาจจะขนลุก ตัวเลขนั้นคือเท่าไหร่ ไปฟังกันชัดๆ ในช่วงต่อไปครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญที่อาจจะทำให้คุณต้องอ้าปากค้างครับ ถ้าคุณคิดว่าราคาทองโลกที่ระดับ 4,300 เหรียญในตอนนี้แพงแล้ว ผมอยากให้คุณฟังตัวเลขนี้จาก J.P. Morgan J.P. Morgan สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ระดับโลกให้ดีครับ พวกเขาวิเคราะห์และฟันธงออกมาแล้วว่า ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2569 2569 ราคาทองคำมีโอกาสจะพุ่งขึ้นไปแตะระดับ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ครับ ใช่ ครับ 5,000 เหรียญ ฟังไม่ผิดแน่นอน ลองคิดดูสิครับ จากราคาปัจจุบันที่ว่าสูงแล้ว ยังมีช่องว่างให้ขึ้นไปได้อีกเกือบ 700 เหรียญ หลายคนอาจจะส่ายหัวแล้วบอกว่า เวอร์ไปไหม เป็นไปได้เหรอ แต่ช้าก่อนครับ อย่าลืมนะครับว่าเมื่อต้นปี 68 ใครจะไปเชื่อว่าทองจะขึ้นมาถึง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ J.P. Morgan มองว่า ความต้องการซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกที่ยังคงมหาศาล เฉลี่ยเกือบ 600 ตันต่อไตรมาส จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ดันจรวดลำนี้ให้ทะลุชั้นบรรยากาศไปอีก แล้วถ้าทองโลกไปถึง 5,000 เหรียญจริง ๆ คำถามที่น่ากลัวกว่านั้นคือ แล้วราคาทองคำแท่งบ้านเราล่ะ จะไปหยุดที่ตรงไหน Hua Seng Heng ฮั่วเซ่งเฮง ร้านทองระดับตำนานของไทยได้คำนวณตัวเลขออกมาแล้ว และตัวเลขนั้นอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยครับ มาแปลงสัญญาณจากระดับโลก ให้เป็นเงินบาท ในกระเป๋าเรากันบ้างครับ จากบทวิเคราะห์ของฮั่วเซ่งเฮง ฮั่วเซ่งเฮง ผู้นำด้านการค้าทองคำของไทย ได้ประเมินฉากทัศน์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับปีหน้าเอาไว้ครับ หากราคาทองโลกวิ่งไปตามนัด และค่าเงินบาทไม่ได้แข็งค่าแบบผิดปกติจนหลุดโลก เรามีโอกาสได้เห็นราคาทองคำแท่งในประเทศ พุ่งทะยานขึ้นไปแตะจุดสูงสุดใหม่ที่ระดับ 76,200 บาท ต่อบาททองคำครับ คุณลองกดเครื่องคิดเลขตามผมนะครับ ราคาปิดตลาดวันนี้อยู่ที่ประมาณ 64,800 กว่าบาท แต่เป้าหมายปีหน้าอยู่ที่ 76,200 บาท ส่วนต่างตรงนี้คือ 11,000 กว่าบาท ต่อบาททองคำเลยนะครับ นั่นหมายความว่า การที่คุณเห็นราคาลดลงมา 1,500 บาทในวันนี้ มันเป็นเพียงแค่ คลื่นลูกเล็กๆ เมื่อเทียบกับสึนามิแห่งกำไร ที่กำลังรอเราอยู่ในปีหน้า ถ้าเป้าหมายคือ 66,000 การซื้อแถวแถว 64,000 ก็เปรียบเสมือนการได้ของเซลล์ลดราคา ก่อนที่ป้ายราคาจะเปลี่ยนใหม่ แต่แน่นอนครับ ราคาทองไม่ได้ขึ้นเพราะโชคช่วย มันต้องมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆ คอยขับเคลื่อนอยู่ และในปี 2569 เครื่องยนต์ตัวนั้นชื่อว่า ดอกเบี้ย และภาวะเศรษฐกิจถดถอย ครับ มันจะทำงานอย่างไร เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ทำไมผู้เชี่ยวชาญถึงกล้าฟันธงว่าทองจะไปต่อ ไม่ใช่เพราะการเดามั่วๆนะครับ แต่เพราะปี 2569 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ มีเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียม รออยู่ถึง 2 ถังใหญ่ๆ ครับ เชื้อเพลิงถังแรก คือ ดอกเบี้ยขาลงครับ ทั่วโลกกำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่า ยุคของดอกเบี้ยแพงๆกำลังจะจบลง เมื่อดอกเบี้ยลดลง ต้นทุนในการถือครองทองคำ Opportunity Cost ก็จะต่ำลงตามไปด้วย ทำให้ทองคำกลับมาหอมหวานและน่าดึงดูดใจกว่าการฝากเงินกินดอกเบี้ยต่ำๆครับ เชื้อเพลิงถังที่ 2 คือ ความกลัวเศรษฐกิจถดถอยครับ ทาง J.P. Morgan ให้ตัวเลขความน่าจะเป็นไว้ถึง 35%ว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปีหน้า ลองจินตนาการนะครับ ถ้าเศรษฐกิจเปรียบเสมือนเรือไททานิกที่กำลังจะชนภูเขาน้ำแข็ง ทองคำก็คือเสื้อชูชีพ ที่ทุกคนต้องวิ่งหาครับ ยิ่งคนกลัวเรือจมมากเท่าไหร่ ราคาเสื้อชูชีพก็ยิ่งแพงขึ้นเท่านั้น แถมยังมีปลาวาฬตัวใหญ่อย่างธนาคารกลางทั่วโลก ที่ยังคงกวาดซื้อทองคำเข้าคลังอย่างบ้าคลั่ง เฉลี่ยเกือบ 600 ตันต่อไตรมาส ถ้าธนาคารระดับโลกยังเก็บทอง แล้วเราที่เป็นนักลงทุนรายย่อย จะยอมตกรถเหรอครับ คำถามสำคัญตอนนี้ไม่ใช่ ทองจะขึ้นไหม แต่คือเราจะวางแผนรับมืออย่างไร ในเมื่อรู้แล้วว่าโอกาสรออยู่ข้างหน้า ในช่วงต่อไป ผมมีคำแนะนำเชิงกลยุทธ์มาฝากครับ ว่าคนที่ติดดอยอยู่ต้องทำไง และคนที่มีเงินสด จังหวะนี้เข้าได้หรือยัง มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดครับ แล้วเราควรจะวางแผนการรบอย่างไรดี ผมขอแบ่งคำแนะนำออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกสำหรับคนที่มีของอยู่ในมือและต้นทุนสูง ติดดอย ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งหน้ามืดขายทิ้งเพราะความตกใจ การขายตอนนี้เท่ากับเรา ยอมแพ้ในจังหวะที่แย่ที่สุด ให้ถือครองไว้ก่อนครับ โฮจำไว้ว่าเทรนด์ใหญ่ยังเป็นขาขึ้น และปีหน้าเรามีลุ้นถึง 70,000 กว่าบาท รอให้ราคาดีดกลับ rebound แล้วค่อยพิจารณาอีกทีครับ กลุ่มที่ 2สำหรับคนที่มีเงินสดกระสุนพร้อม นี่คือนาทีทองของคุณครับ การย่อตัวลงมาที่โซน 64,800 ถึง 64,900 บาท ถือเป็นจุดที่น่าสนใจมากในการเข้าช้อนซื้อ Buy the Dip กลยุทธ์ที่แนะนำคือ ทยอยสะสม ครับ ไม่ต้องรีบเทหมดหน้าตัก แบ่งเงินเป็น 3 ก้อน ก้อนแรกเข้าตรงนี้ ก้อน 2 เผื่อลงอีกนิด และก้อน 3 เก็บไว้สำรอง อย่าลืมนะครับว่า แม้เงินบาทจะแข็งค่ากดดัน แต่ทองโลกที่แข็งแกร่งจะช่วยพยุงราคาไว้ การซื้อตรงนี้ ความเสี่ยงต่ำกว่าการไปไล่ซื้อตอนราคาพุ่งขึ้นไปแล้วแน่นอนครับ จำคำนี้ไว้นะครับ ซื้อในวันที่แดงเดือด เพื่อไปขายในวันที่เขียวขจี แล้วสุดท้ายนี้ บทสรุปของปีมังกรทอง 2569 จะเป็นอย่างไร ผมมีข้อคิดดีๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมอยากฝากข้อคิดสั้นๆ ไว้เตือนใจนักลงทุนทุกท่านครับ อย่าให้ความผันผวนชั่วคราวเพียงแค่ 2 วัน มาทำลายเป้าหมายใหญ่ที่เราวางไว้ตลอดทั้งปีครับ การลงทุนทองคำคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร วันนี้เราอาจจะหกล้ม มีแผลถลอกบ้าง ขาดทุนกำไร แต่ถ้าเส้นชัยข้างหน้าคือป้าย 76,000 บาท ผมเชื่อว่ามันคุ้มค่าที่เราจะลุกขึ้น แล้ววิ่งต่อนะครับ ปี 2569 2569 ที่กำลังจะมาถึง จะเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์อีกครั้ง เตรียมกระสุนของคุณให้พร้อม วางแผนให้ดี และที่สำคัญ อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดสัญญาณซื้อขายสำคัญ หรือบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ผมฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังกอดทองแน่น ๆ ข้ามปี ช่วยพิมพ์คำว่าสู้โว้ย มาในคอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยครับ หรือใครใจกล้า ช้อนซื้อของถูกไปแล้ว ได้ราคาเท่าไหร่ พิมพ์มาอวดเพื่อนๆกันหน่อยครับ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่พอร์ตลงทุนของคุณ เขียวขจี สุขภาพแข็งแรง และมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องลาไปฉลองปีใหม่ก่อน แล้วพบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ เพลงจบ สนุกสนานเฉลิมฉลอง ให้ความรู้สึกมีความหวัง